ค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ หลังจากไปหาวัตถุดิบมาแล้วค่ะมื้อนี้สิแกงหน่อไม้ค่ะใส่อันใส่อีหลอกแล้วก็ใส่อัน
ใส่หมักอือหน่อยใส่ดอกหมักอือ
อัน นี่ค่ะมะอื้อน้อยค่ะคุณเทิงดอกเทิงยอดสารพัดค่ะ แกงแบบอาหารคลีนๆค่ะ อาหารที่ไม่มีไขมงไขมันนะคะ
อาหารกิน แซ่บว่า
นี่เห็นบ่ถุงอีหลอกสายจงอาง
เบียร์มาบึ้งตะพูต่ำขอเบียร์เป็นกระเป็นกระแซ่บกระดอก
พุ่น พูดตำข้าวเบียร์พี่น้องเป็นตะเบียร์คือหยังนี่ค่ะ
ต้นหอมตา
สิมาต้นหอมอิหยังค่ะน่าคือต้นโพนี่ค่ะ
อืม
เอาหยังมาต้นหอมแม่หญิง
อีหยังยันลอน
หญิงแม่ เอาหยังมาต้นหอมหญิงแม่
แกงเข้าไปแบบยั่วๆจ้า มาได้จ้า
สะอ่อนเนาะเสียงตำข้าวเบียร์เป็นตะเบียร์ให้พุ่นโชคดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ มีกระเทยเฒ่ามาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน
ว่าเป็นหยังจ้าพ่อๆกันล่ะจ้า
เออ อยู่ซื่อนี่จะห้ามตอบโต้เด็ดขาด
คลิปเนาะ
ข้าวเบื่อค่ะ โอ้โอ้โอ้ขวมซะล่ะ
เนาะ
คนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิติดหม้อค่ะ
โอ้ยน้ำหยอดกับสีมันจักหน้อยนะถูกจางจางๆมือลงก่อน
อืมบ่อือบ่อีล่ะขี้คร้านอือตายบ่ค่ะบัด
นี่
คร้านเนาะ
ใหญ่บ่แห้งเลยบ่หิวตำบักหุ่งทำแม่นั่นก็เบียร์ตำแล้วเรานั่นน่ะ
อืม นี่
มึงเห็นกูตามนี่
เบิ่งแหน่
เอามามาไปล้างโคกมานะโคกมาโคกมา
แกงผักรวมมื้อนี้เราสิเมนูแกงผักรวมพี่น้องปรุงเครื่องด้วยผงชูรสชูรสปลอมนะคะ
ผมชูรสก็บอกเข้าไปเลยใส่
ใส่ปลาแดกแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แดงจึ่งครึ่งเบิ่งตอนปลาแดกปลาแดกมีฮอดอั่น
ปลาแดกตีปลาแดก
ปลาแดกมีฮอด UFO มี UFO พู้นน่ะพู้นน่ะ
เพิ่นใส่เข่าอันนั้นไหม
ขาว
ได้ขึ้นสีนี่
เพิ่นใส่อันนั้นไหมนั่นเราใส่เข่าอันนั้นไหมเราเอาเม็ดเข่านี่
เออ
เข่าอันเข่าอันนี้ใส่เข่าอันใส่เด้อ
ต่อไปค่ะ โอ๊ยก็บ่ใส่ไปนำกันหมดโลดเนาะ
มันก็แยกไปใหาอยู่นี่ล่ะผู้ใดล่ะเอาอันนั้นมากองอันนะกับคือบ่เอาไปทิ่มใส่น้ำกันขนาด
ผู้หญิงสวยๆ ตัวเล็ก ๆ นี่แหละ
นี่ไงดิกว่าสิวิ
แกงผักค่ะ
กว่าสิวิให้มันตัวสิบ่วิหาสู่เขาแม่สู้สู้
แกงผักค่ะพี่น้องมึงดู
ฝาหม้อปิดให้มันยุบลงไปเลยพ่อบัดนี้ปิดไว้ให้มันฟดนั่นจะค้นคักไหลถอกค้นจนว่าเละหรอก
มันบ่ทันได้สุกแหมบักอือแม่แม่
เธอเอาลงซ้ำนะเออบักอือซ้ำนี่แหละมันสุกมันกรุบกรุบแม่แม่จงเธอบ่ปิดฝามันก็บ่ห่มดิเอาอยู่หลอกลงเราก็ปิดฝาเลย
เอาอีหลอกมันเปื่อยแล้ว มันสิ
เราก็ปิดฝาเขามาต้องคนอีกแม่ก็คือ
เออมันสิเละ
ถ้าว่าเธอซีมว่านัวแล้วนั่น
มึงจะบอกร่องบัดนี่
เดี๋ยวกูก็ทานเนาะกูอยากมันใกล้เคียงเนาะ
เถียงกันแล้วค่ะพี่น้อง นั่น
นัวแบบใดนี่นัวปลาแดก
โฟดอัวๆพี่น้องโฟดบึ้มๆเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะนี่ หิมาเด้อค่ะ ผู้ใดหิวค่ะ ถือถ้วยเลี้ยงคิวกันเข้ามาค่ะอืม
หลานชายเป็นคุ้มตรวจอันโควิดตัว
เรียบร้อยค่ะ
บักรุด
ก้อนหน้าตา
เอาแม่ตักเนี่ย
นัวบ่
เนาะ
อืมบ่นัวอันใดเอาลงอีกเนาะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องคุณ
อื้อเพิ่นอันนี้ไหม
แต่เอาลงให้มันสุกกันล่ะมันสุกอยู่มันจังหย่ำกึบกึบมันอือนั่นน่ะ
เนาะ
อีหยังลงมันสุก
มันอือเอาลงไว้ใต้ผาฉันบอกให้มันเอามันอือลงก่อนมันบ่เอามันเทหมดลงหมดเลยเนาะกับยอด
นี่นะมันยังแสบผักหลายก็
ตักไปส่งทำไมบัด
หน่อไม้ ตักไปเอาหมอน้อยบ่
ตักไปส่งแม่ฉันไม่สัว
แม่ฉังพอเด่น
พอไฟมันบ่
อืม
ตักไปส่งพะตักไปส่งพะไงเนี่ยแต่ฉัน
พอส่วน
ถ้วยมีตอนนี้สำบอ
หลายอยู่เด้ล่ะ
จงมันเอาถ้วยมาใส่อันนี้หมดละแหม่
อืม
เนี่ยเนี่ยมันแสบ
แมน
อืม
ตอนรัวๆแม่ไปตักหายไหมล่ะเดี๋ยวมันรุ่นจะเสียวเอาวะเอาไปใส่เอา
เอา
ขอยืนเคียงข้าง
เอาปุกใส่มาให้ดอก
อืมตำบักหุ่งพี่น้อง งามคือผู้ตำเนาะสีสันแหมก็เฉพาะเพิ่นได้ผัวหลายคนล่ะแหม
ต่ำ
เพิ่นตำบักหุ่งอื้อตำบักหุ่งเป็นตาผัวรักผัวหลงอยู่
บอกอยู่นี่ว่ากูตำหน้าตำหลังแม่นบ่
มาต่ำ
เปรียบเทียบนี่คือว่าให้ฉันตำหน้าตำหลังแม่นบ่
อืม เอาที่สบายใจแล้วพ่อลุง
บ่ได้ดอกจ้าบ่มีดอกจ้า แพ้จงอยู่จ้าผู้เขาหลาย
หลายแนะนำซื่อๆเนาะ
หือ
ไปลงไปกินบัน
อืมบ้านมาเด้อพี่น้องแต่ว่าสาวเจ้าอากินกับอันนี้นี่
อืม
กินปลาแดก
อืม เนื้อปลาแดก แกงแล้วแล้วแล้วปลาใส่แล้วก็ปลาแดกบ้าน
เป็นเฮ็ดไปเลยเอาลงมา
อืม
เอาก็มาตักไปให้แม่คนเนี้ย
น้อยกิน
มาเด้อค่ะพี่น้องบ้านนี้พุ่น
เออ
สดกับเรา
พร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้ถ้วยมันนี่มาหาแม่นั่นเอาถ้วยนั้นให้จง
อัน เดี๋ยวอัน แป๊บหนึ่ง
กองเข่ามา
เอาก็เขายืดไปให้แม่น้าปั้นเอา
อันก้อนเข่ายับมานี่นะ ปั่นเอาหน่อยหนึงพอแล้ว
โอ้ยปั่นกับปั่นคักเนาะหนู
เอา ซ้ำนั่นล่ะ เอากูกินซ้ำนี่พ่อกูจะกินกับคุณ
อืมพุ่นน่ะ